สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านครับ วันนี้โค้ชแจ็คกี้จะพามารีวิวโบรกเกอร์อีกหนึ่งโบรกเกอร์นะครับ ก็คือโบรกเกอร์ Star Trader ครับสำหรับโบรกเกอร์ Star Trader นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ startrader.com นะฮะแล้วก็เข้าไปดูนะครับข้อมูลเกี่ยวกับโบรกเกอร์ของ Star Trader ของเรานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เรามาดูตรง Wiki FX กันบ้างนะครับของ Star Trader ซึ่ง ก็จะมี ตัวนี้นะครับ Wiki FX ให้คะแนนอยู่ที่ 9.11 นะครับ เป็น ได้รับ 2A นะครับ มีความสภาพคล่องสูง มีใบรับรองอนุญาตนะครับของทางออสเตรเลีย ASIC ของออสเตรเลีย แล้วก็มีของแอฟริกาใต้ด้วยนะครับ ไปดูได้ ใน Wiki FX แล้วก็ บัญชี Standard Leverage 1 ต่อ 1,000 นะ เมื่อกี้เราเข้าไปดูแล้วนะครับใบอนุญาตของมีทั้งโปรแกรม MT4 MT5 แล้วก็ มีเว็บเทรดด้วยนะ ก็จะเป็น ข้อมูลนะครับ การส่งสัญญาณความเร็วในการทำธุรกรรม slippage แล้วก็ ผู้ใช้งานนะครับ ถ้าเป็นทางดูไบก็จะเป็น เลขพอร์ตนี้นะครับ มี Thailand มีสิงคโปร์นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ในการให้บริการนะครับ ประเทศไทยขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเลยของเทรดเดอร์ นะครับ มี IP Server ครับ ก็จะมีข้อมูลของบริษัทนะครับ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1997 นะครับ มีเบอร์ติดต่อชัดเจนนะครับสำหรับ นะครับในประเทศไทยก็ นี่ครับ เป็นผู้ดูแล นะครับ มี คนให้บริการแล้วก็มีsupport ดูแลให้เรา เรียบร้อยนะสำหรับเว็บไซต์ ของทาง WikiFX ที่สรุปให้ทาง Broker Star Trader นะครับ มีรางวัล ได้รับรางวัล Skyline ด้วยนะครับ Star Trader ครับ นี่นะครับก็เป็นโบรกเกอร์ที่ มีการขยายตลาดนะครับทั้ง ที่อังกฤษนะครับแอฟริกาใต้อาหรับเอมิเรตส์นะครับแล้วก็ทาง ฝั่งเอเชียก็จะมีใบรับรองของทาง ASIC ของออสเตรเลียด้วยนะครับมีใบรับรองตั้งแต่ สหรัฐอาณาจักรนะครับหรืออังกฤษมีทั้งแอฟริกาใต้มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ใบอนุญาตนะครับ ได้รับรางวัลนะได้รับรางวัล เยอะแยะมากมายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้อมูลของ Star Trader จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มีการ นะครับมีความเสถียร ของสเปด แล้วก็ เข้าไปดูประวัติกันหน่อย โอเคประวัติของ Star Trader นะครับเป็นโบรกเกอร์ที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก แล้วก็ นะครับ มีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญมากว่า 16 ปี มีการซื้อขายนะครับเกี่ยวกับสินทรัพย์มีทั้ง Forex มีทั้งโลหะดัชนีสินค้า โภคภัณฑ์และหุ้นนะฮะ มีความปลอดภัยนะครับมีความชำนาญด้านเทคนิคการเข้าถึง ของตลาด นะครับอันนี้ก็คือเป็นใบเขาเรียกว่าใบรับรองนะครับ การดูแลควบคุมตามกฎระเบียบระหว่างประเทศมีทั้ง ถ้าเป็นโซนของฝั่งเอเชียนะครับก็ต้องได้รับใบอนุญาตจาก ASIC ก็คือทางฝั่งออสเตรเลีย มีคู่เงินนะครับในกลุ่มของ Forex มากกว่า 50 คู่มีทองคำมีเงินแล้วก็มีทองแดงนะครับมี การซื้อขายหุ้นตั้ง 70 กว่าผลิตภัณฑ์นะครับมีดัชนีมีสินค้าโภคภัณฑ์ นะฮะ มีการทำธุรกรรมไม่ยุ่งยากครับแล้วก็สภาพแวดล้อมของ Star Trader ก็ มีการซื้อขายนะครับรวดเร็วเป็นพิเศษ มีทั้ง MT4 MT5 นะครับมี VPS ให้บริการแล้วก็มี Web Trader ด้วยนะครับมีแอปพลิเคชันด้วยนะ นี่ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปในระบบแล้วก็เทรดในแอปพลิเคชันได้มีระบบ Copy Trade ด้วยนะ มีการฝากถอนเงินนะครับนี่ มี Payment Gateway ให้บริการเรา นะครับมีบัญชี Standard ECN แล้วก็บัญชี Demo นะฮะ โอเค ได้รับรางวัลเยอะแยะเลยครับโบรกเกอร์นะครับที่ดีที่สุดปี 2024 ที่ดูไบ มีโบรกเกอร์ชั้นนำเป็น พันธมิตรตั้งแต่ปี 2023 แล้วก็ผู้ให้บริการทางด้านเทคโนโลยี FX แล้วก็คริปโตที่มีสภาพคล่อง แล้วก็มีโบรกเกอร์มีรางวัลเยอะแยะเลยนะ เราเข้าไปดูตรงนี้ โอเคนะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งเนาะของทาง Star Trader นะครับ แล้วก็ เราไปดูกัน มีการประกันของ Lloyds ด้วยนะฮะ นี่ครับ มีการคุ้มครอง เกี่ยวกับ เงินทุนของท่านนะครับ มูลค่าถึง 1 ล้านเหรียญ โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งโบรกเกอร์นะครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับที่เราจะเขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงนะในการเทรด ก็สามารถที่จะ ใช้ ในเรื่องของการเปิดบัญชีนะครับได้กับทาง Star Trader นะครับ สำหรับ โค้ชแจ็คกี้เองนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะสมัคร เปิดบัญชีเทรดกับทาง Star Trader ท่านสามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของโค้ชแจ็คกี้ได้นะครับแล้วก็จะมีลิงก์อยู่นะ ก็จะมีลิงก์เปิดบัญชีเทรด ที่ใต้คลิปวิดีโอนะใต้คลิปวิดีโอของทาง YouTube นะครับ หรือช่องทางการติดต่อต่างๆ ของทางโค้ชแจ็คกี้นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดบัญชีได้เลยนะ กดลิงก์ตรงนี้ครับ นี่ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะขอเปิดบัญชีกับทาง Star Trader ได้นะครับ กดลิงก์ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เลือกประเทศนะ เราเลือกประเทศไทยนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลครับ ยืนยันรหัสทางอีเมลนะครับ เราก็กด ขอรับรหัส เขาจะส่งไปที่อีเมลของเรานะครับ หลังจากไปตรวจสอบข้อมูลของอีเมลเรียบร้อยนะครับ ท่านก็นำเลขมาใส่ แล้วก็กรอกรหัส ผ่านที่จะเข้าระบบนะครับ เป็นบุคคลทั่วไป เราไม่ได้พักพิงที่สหรัฐอเมริกาครับ ยอมรับเงื่อนไข เราก็กดสร้างบัญชีได้เลย นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กรอกข้อมูลครับ ชื่อจริง นามสกุลจริงนะครับ ตรงกับ เลขบัตร ประชาชนของท่านได้เลยนะครับ นะครับ เปิดบัญชีการซื้อขายนะครับ เป็นบัญชี MT4 ฟรี Swap ครับ สกุลเงิน US ดอลลาร์ หลังจากนั้นก็ทำรายการ ยืนยันตัวตนนะครับ อัปโหลดเรียบร้อยนะครับ ก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยครับ ดำเนินการยืนยันนะครับ อัปโหลดข้อมูลเรียบร้อยท่านก็จะได้ นะครับหมายเลขบัญชี MT4 นะครับเพื่อเปิดใช้งาน แล้วก็ดูข้อมูลส่วนตัวนะครับ ทำการ ยืนยันเอกสารเรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะอันนี้ก็สามารถที่จะเปิดบัญชีได้เลยนะครับก็คือสามารถที่จะใช้บัญชีเทรดของท่าน ในการเข้ามาเทรดกับ Star Trader นะฮะถ้าท่านอยากต้องการเปิดบัญชีเพิ่มก็สามารถที่จะเปิดบัญชีเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับ มีทั้ง MT5 แล้วก็ MT4 นะครับ มีบัญชี Free Swap Standard ตัวนี้นะ แล้วก็ใช้สกุลเงินในการรับฝากนะครับ มีทั้งดอลลาร์สหรัฐปอนด์แคนาดา ออสเตรเลีย ยูโร แล้วก็นิวซีแลนด์ ให้เราเลือก US ดอลลาร์นะครับ หลังจากนั้นก็กดยอมรับ แล้วก็สามารถเปิดบัญชีใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาได้ อันนี้ก็จะเป็น อีกบัญชีหนึ่งนะครับ ที่ท่านสามารถที่จะกลับไปเทรดได้ หลังจากที่ท่านได้บัญชีเทรดเรียบร้อยตอนนี้นะครับ ก็คือ ในบัญชีเทรดของท่านก็จะมีบัญชีจริงนะ อันนี้รอดำเนินการ ท่านสามารถที่จะเข้าไปปรับเปลี่ยน แก้ไขได้นะครับ ก็คือปรับเปลี่ยน leverage นะ ปรับเปลี่ยน leverage สูงสุดได้1ต่อ 1,000 กันเลย แล้วก็กดยอมรับ แล้วก็กดโอเค นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยน leverage ได้ หลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางระบบเขาก็จะมีอีเมลนะครับ แจ้งการสมัครบัญชีของเราส่งมาทางบัญชี Gmail หรือบัญชีเมลที่ท่านสมัคร นะครับ เป็นการยืนยัน เอกสาร แล้วก็มีการส่งเลขที่รหัส MT4 เป็นรหัสล็อกอินเข้าสู่ระบบการเทรดไปทางอีเมลของท่านนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ ฝากเงินแล้วก็เปิดบัญชีเทรดได้กับทางโบรกเกอร์ Star Trader กันนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับอีกหนึ่งโบรกเกอร์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเลือกนะ ในการที่เราจะกระจาย ทรัพย์สินของเรานะครับ ไปเทรดตามโบรกต่างๆ ซึ่งทาง DooDeeAcademy นะครับ แล้วก็ทางโค้ชแจ็คกี้ของเราก็ได้คัดสรร นะครับ การ เลือกโบรกเกอร์นะครับ แล้วก็มีการ เข้าไปพูดคุยกับทางผู้บริหารของโบรกนะครับ รับรองแล้วก็ยืนยันเรื่องของการฝากเงินถอนเงินให้กับนักลงทุนของทีมงาน DooDeeAcademy เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะ เปิดบัญชีเทรดกับทาง Star Trader ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ